สวัสดีครับ ผม มาจากญี่ปุ่นเมื่อ10วันนะครับ รู้สึกว่า เมืองไทย หนาวมาก ที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวนี้ฤดูหนาวนะครับ แต่ว่า ญี่ปุ่น ไม่หนาว ธรรมดา ธรรมดา ดอกซากุระ รู้จักไหมครับที่ สวยสวยดอกซากุระ สีชมพูนะครับ ก็ บาง บางก็ ฤดู เมษา แต่เดี๋ยวนี้ ที่ญี่ปุ่น เปิดมาแล้ว แสดงว่า อากาศโลก คนเรา เปลี่ยน มากไป ใช่ไหมครับ วันนี้ ผมก็ร้องเพลง สองเพลงนะครับแต่ว่า ร้องเพลง ภาษา ญี่ปุ่น แล้วก็ผม วันนี้มีเพื่อน ของญี่ปุ่น ที่ พูด อ่าน ภาษาไทย เก่งมากนะครับขอแนะนำ คุณ โอโนซากิさんนะครับเชิญ นะครับ
สวัสดีครับ
หนาวไหมครับ
ครับ หนาวกว่าญี่ปุ่นครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่า สึนามินะครับ เมื่อ2 ปีแล้ว เวลาผม อยู่ที่ญี่ปุ่น ได้ข่าว ที่สึนามิมาเมืองไทย ที่ภาคใต้ แล้วก็มีคน เสียชีวิตมากมาก ผมเสียใจมาก แล้วก็ทำคอนเสิร์ตเล็กๆเก็บงาน2 วันได้นะครับ แล้วก็ ผมเขียนเพลง นี้นะครับ
ชื่อเพลงว่าเป็น ชาวประมง นะครับ ขับเรือออกสู่ทะเล ใน ยามค่ำคืน โปรยอวนจับปลาในกลางทะเล จุดไฟที่ขอบเรือ และ รอปลาที่จะ ว่ายขึ้นมาผิวน้ำ มองไกล รอบทะเล ได้เห็นดวงจันทร์ และแสงดาว รอจนเช้า สว่าง เก็บอวน ขึ้น ตั้งแต่สมัยก่อน ปู่ย่า ตายาย ใช้ชีวิตอยู่กับทะเล ใช้ชีวิตอย่างนี้มา หลายร้อยปี
真夜中の見えてて網下ろしいさり火を燃やして魚を待つ。揺れる波の上ずっと上巡る月と星。夜が明けるまで網を引く。父の父の父のその前から続いてきた暮らし。もう何百年も海と海と生きてきたゆかたれ。
ขับเรือเข้าฝั่ง ลูกๆและครอบครัวก็ รอคอยอยู่ที่บ้าน วันนี้ เราได้จับปลาแค่นี้ก็ พอเพียง เก็บเรือขึ้น หาดทราย ได้กลับบ้าน นอนสักที ตั้งแต่สมัย ตายายปู่ย่า ตายายปู่ยาย ใช้ชีวิตอย่างนี้ อยู่กับทะเล มาหลายร้อยปี
丘に戻れば家族が迎え。今日はこれだけ。
魚が取れたぞ。船を浜辺に押し上げて。家帰って眠ろう。母の母の母のその前から続いてきた暮らし。もう何百年も海と海と生きてきた。
ในกลางวัน เย็บวันที่ขาด ใต้ต้นไม้ ถึงกลางคืน ค่อยออกไปทะเล เรา หวังเพียง แค่ ใช้ชีวิตอยู่กับทะเลที่ อันเงียบสงบ เราหวังเพียงแต่ ใช้ชีวิตอยู่กับทะเล อย่างนี้ตลอดไป เรา ใช้ชีวิตอย่างนี้ อยู่กับทะเล ได้มาหลายร้อยปี แต่บัดนี้ ไม่มีทะเล อันเงียบสงบ อีกต่อไปแล้ว
昼間は浜辺で網を繕い。
夜になったらまた海へ出る。多くは望まない。無事でいられたら。今の暮らしが続けられたら。もう何百年も海と湯がぶたれ、海と生きてきたのに。